เอาไพ่มาดูหน่อยดิ
มึงสีเหลืองกับสีน้ำเงิน
สีเหลืองกับสีน้ำเงิน
ถ้าอาบ้านมา
เคมึง งับ อุ๊ยไพ่
นี่มัน ไหนอร่อย
อุบาท อุ้ยใครก็ได้เอาไพ่กูไปทีทุกคนไม่อยากเล่นไพ่กองนี้เลย ไอ้ปาเอาไพ่กูไปทีดิ เดี๋ยว เอาไพ่ไปหน่อยอีนี่นี่
มันมีบวกเซ
ให้ดีมากมีแบบเบียร์เออกูข้าวเต็มปาก
อ้าวไม่มีสีน้ำเงินเหรอเพื่อนรัก
Red.
แน่
<laughs>
อุ้ยไพ่อีปองมันดีมากเลยทุกคนระวังนะ
กูใช้หมดแล้วของดีๆอ่ะพวกมึงต้องอยากได้กับ
Blue.
แล้วของดีๆมึงลงที่กูไงอีเดี๋ยวก่อนมึง
Draw four. That'll teach you.
กูไม่มีแล้วไม่ต้องมาอยากได้ของกูแล้วนะ
Skip.
อยากมาเก็บ
Skip.
เดี๋ยวจะพาไปดูของดี
ในมือ
จริงงับ
ไอ้ปลาเนียนเลยนะไอ้ปลาเนียนเลยนะเล่นเงียบ
เออเนี่ยเลยเนี่ยเลย
เออ
เลยเลียนเลย
เอาไพ่มาดูหน่อยดิ
มึงสีเหลืองกับสีน้ำเงิน
สีเหลืองกับสีน้ำเงิน
อีปาไปแต่แรกไม่กลัวมันนะใส่มันเลย
มันอยู่ที่มึงกับไพ่อะปะ
Uno.
มึงไปสุดท้ายไอ้พอ
เดี๋ยวนะบอกว่านะเหลืองเหลืองกับน้ำเงินแล้วไอ้สีมาจากไหนอ่ะ
เอาเมื่อ สีเหลืองสีเหลือง
มึงบอกว่า
<laughs>
เงินแล้วเขียวมาจากไหน
อีปาเอาหัวสี
กูงงอ่ะ
Blue.
เออ
น่ารักอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะแบบน่ารักน่ารักก็เลย
Draw four. That'll teach you.
กูบอกว่ามันมีน้ำเงิน กูบอกว่ามีน้ำเงินมึงไม่
กูจะเชื่ออะไรมึงได้มีแต่เหลืองน้ำเงินแต่มีสีเขียวไอ้
Super duper.
กูก็แค่แบบสีมันคล้ายๆกันกูลืม
มันขายกันตรงไหนวะเหลืองกับน้ำเงินน่ะ ตาบอดสีแล้วแหละเพื่อนกูอะ
มึงกูมีสีชมพูด้วย
ปาช่วงนี้มึงต้องนอนเยอะๆนะ เหมือนมึงจะนอนน้อยไปหน่อยอ่ะ
เธอดูเบอร์เบอร์นะ
เจี๊ยมากเลย ใครก็ได้เอาไพ่กูไปที
อยากเกิดก็เปิดมาพ่อสอนให้เกิดตั้งแต่เกิดอะอะไรวะ
Blue.
ก็สอนให้
Draw a card.
พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เกิด
เกิดเลย โอ้ยน่าสงสารน้องไม้เหลือเกินแม่
อ้าว
มายฟังกูถ้ามึงโกรธมึงอย่ามาลงที่กู
อยากจะเปิดคนอื่นอีเด็ก
Blue.
นี่เดี๋ยวกันนะ
Draw four.
ว้ายเกลียดมาก
Skip. Skip.
อุ้ยอีปอ
ขอดูหน่อย
เอาอะไรกับกูอ่ะ อยากได้อะไรจากกูเหรอ
โอ้โหอีเหี้ยใหม่ไพ่เหี้ยมากไม่ไหว
ไม่มีใครเอาไพ่กูไปเหรอทุกคนคือทุกคนจะแบบ ทุกคนจะเล่นไพ่กันอย่างนี้จริงๆเหรอ ถามจริงๆเลยนะ
Green.
ชอบบวกคนอื่นนะมึงไงเด็ก
มึงไง
มึงเป็นเพื่อนรัก
Four.
โอ๊ย
กูไม่รู้สิ
อีกแล้ว
Skip.
น่าเกลียดที่สุด ป้ามีบอกสองเสียเงินแน่เลยอ่ะใช่ไหม
กูเป็นสุดก่อน
ไม่อยากคุยด้วย
กูว่าใช่
ไม่อยากคุย
แน่
มึงเอาวันย้ายไอ้ตูตีไปอยู่ตรงปลาดิ
ๆไม่รักกูแล้วเหรอ
เนี่ยเราค้ากันใหม่เดี๋ยวเรา
Skip.
เต่งเต่ง
ค้ากันใหม่ อีปอเปิดมาไม่มีน้ำเงินเหรอเพื่อน
ไพ่มึงดีมากปะ น่ารักที่สุดในโลก
ก็นั่นแหละเพื่อนรัก นั่นแหละตามนั้นตามนั้น
เอาเลขกูไปแล้วกัน เอาเลขอุ๊ย
ไม่มึงก็แบบมึงต่อกูมึงก็ทำใจหน่อยเพราะว่ากูเป็น
เออพี่รู้พี่มัน
มาดูดิ
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ยอีไม่บอกสองแม่
อุ๊ย ไม่มีกูใช้ไปละ
อุ๊ยทุเรศจังมาเอาให้กูมา
อุ๊ย ขันจัง
เดี๋ยวกูดูเอง
จ้ะ น้ำเงินสองเปลี่ยนสีหนึ่งแต่อีกอันหนึ่งจำไม่ได้สีเหลืองปะ
อีปัชนาเลยอีพลอยมึงเห็นไหมเนี่ย
มึงเลิกตีกันมึงเลิกตีกันสาม
จริงเหรอ มันไม่มีเสียอะไรอ่ะ
กูจะลงไหมอะ
ก็เหมือนกัน
Yellow.
ตอนนี้กูมีสีมิ้นท์
มีปะ มิน
ไอ้สี
เป็นเป็นหัวกระดงกระดอน
อะไรสีวิท
แล้วก็สีส้มด้วย
ใครก็ได้เอาสีน้ำเงินลงให้กูหน่อยดิ
มันต้องมีสีน้ำเงินแน่เลยอ่ะ
ว้ายไม่เอากูลงไม่ได้ กูจะจั่ว อุ๊ยทุเรศ
ไม่มีสีเหลือง
ว้ายไม่มีสีเหลืองไม่มีสีเหลืองเดี๋ยวยาว
ปออ่ะน่ากลัวกว่ากูอีก
เหลืองยาวไป จริง
อะไรอย่ามาเยอะ
ไม่ได้เลย ในช่วงนี้กูคบใครไม่ได้เลยนะ
มึงอย่า
ไม่มีสีเหลืองทั้งบ้างเลยเหรอจ๊ะ แย่จัง
ไปมึงตัดสินใจอะไรอีก
Blue.
ไว้มามีสีน้ำเงินอุบาท
คติประจำใจ เพื่อนล้มอย่าข้ามให้เหยียบเลย คนนี้ไม่มีสีนี้คนนี้ไม่มีสีนี้
ไม่มีสีน้ำเงินกันทั้งบ้านเลยเหรอ
Uno. Reverse.
ค่ะ
ได้
เล่นอะไรกัน
Skip.
อุ๊ย สงสารมากเหลือเกินที่ลงไม่ลง
อะไร
Skip.
อุ้ยทุเรศอีปาทุเรศมาก
Uno.
ไม่ ไงอ่ะอีไมชนะเฉยงง
Don't stop now.
มึงไม่ใช่กูอีปอยขอโทษนะ
ไม่มึงชนะสองคนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เราสลับที่กันบ้างไหมเพื่อน
แล้วมึงบอกอีไมชนะกูหน่อยอ่ะกูได้ที่หนึ่งแต่ไปได้แค่ที่สองนะมึงพูดแบบไม้
ๆโอ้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 ไอ โอ้
กูไม่ยอมทุบโต๊ะค่ะ
อยู่ก็งอแง
Reverse.
เป็นลีเดียอุ้ยอีนี่น่าเกลียดเอาความเอาคืนไป
Reverse.
กลับไปเล่น
คือมึงเหมือนรู้ว่าคือกูมีสีเยอะมากเลยสี เยอะมาก
Green.
<laughs>
อะไรมั่งอะ
สีนี้กูไม่ ไม่กู งง
กูรอบตัวกูเป็นคนแปลกๆอ่ะ อีปลาไพ่กูเปล่า
Skip.
คือกูไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลยโอ้ยไอ้ไม้ไก่ปอจะชนะแล้วโยโห
อุ้ยน่า พอ อ้าวไม่มีสีเขียวน่า
Reverse.
ย
รัก
ไม่ไม่
และแน่
ไม่มีสีเขียวกูก็ไม่มีสีเขียว
เขียวยาวเขียวยาว <laughs> ไม่มีใครมีสี
มึงจั่วไปยาวๆอ่ะ
Skip.
เขียว
เอา
งงนะ
เล่นเหลือเกินอีนี่นี่
กูจะเปลี่ยนให้สักหน่อยแค่นี้
เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึง
มึงอ่ะ
อันนี้คือสีเขียวหมดอูโน่แล้วปะเหมือนหมดกองไปแล้วอะ
Draw two.
อุ้ยอี
ขอโทษ
หมดแล้ว
ขอได้กูไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
Draw two.
เออเออ
ปอไอ้ กูสีแดง
หรอให้มีสีแดงเหรอทำดูหน่อย
ห้าม
สวย
ดูหน่อยแต่ว่าของอีปอไม่
ไป
สวยก็ให้กูอะ
เอาของกู
แล้วขอคืน
ว้ายอีปอ น่าเกลียดที่สุด ไม่เคเลย
อีปามีเลขศูนย์อีปามีเลขศูนย์อยู่
มีเลขศูนย์
ไม่มีใครเปลี่ยนสีกูตกนะตอนเนี้ย
Skip. Draw two.
จริงอุ้ย
โอเค
อีปอกูจะเล่นอีปาอีปอเดี๋ยวอีปากูอยู่นะ
Uno.
อะไร
มึงด่าผิดคนมึงด่าผิดคน
ชื่อ ชื่อมึงยังจะใกล้กันอีก
ใจเย็นเฮ้ยไอปอมี special card
Skip.
จริงมี special
Uno.
card
เธอใส่
อุ้ยไม่
เธอ
ไปต่อ
เธอคือ
Skip.
กูว่าละ
ใครลงเด็กได้รู้นะ
ไปต่อ